บ่มีแม่แรงด้วยค่ะ
อือหือ สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณน่ะ
โอ้โห
คุณน่ะ ตำเป็นตาแซ่บวะ
อยากเลย
ทุกคนก็สินั่งอยากเนาะอ่ะใส่มือเลยล่ะเนี่ยมันแซ่บ อ้าว อืม อร่อย
สวัสดีค่ะทุกคนอดใจไม่ไหวค่ะ
อืม
โทรศัพท์บอกแม่
อืม
แซ่บค่ะว่าทำไมจะตำแซ่บขึ้นบางร้ายเลย
อ
ผมคือืว่าจะใช้ถุง
ม บ้านใจหลายหมูสุด
อืม
จบปะ
แซ่บ
อืม
ว่าทำไมตำแซ่บขึ้นคักอีเดีย
อืม หมึกกระดอง
หมูกรอบมันก็อดมาได้นะ
บอกแล้วคอย คอยเปิดร้านขายตำหุ่งอยู่นี่
แซ่บอีหลี
เห็ดปลาหมึกเนาะ
ทุกคนแซ่บอีหลีอะ
อืมพอมากินข้างในดู กินน้ำปลาร้ากัน
น้ำปลาเขาเนี่ยมา
เจ้าของไผ่บุ เผ็ดปะ
ได้การเนาะ
อืม ครับ
ครับ
กินเหี้ยอะไรเมียน
แซ่บอีหลีอะ
หมูหมู
อืม
แม่ตำพริกร้อยเม็ดบ่
อืม
เนี่ย
อันนี้ประมาณสามสิบเมตรมั้ง อืมมาถึง ไม่ไหวถึงว่ะ
มาอะไรเธอ
เผ็ดอยู่ว่ะ
อืม
บอกไหนเนี่ย
บ่ เผ็ดว่ะ
แต่มึงต้องติดปากสั่นบ่ ตำหน่อยพูดวะ
จำไม่เหลือสินะ อืม อืม
พอดีเนี่ย
โอเค
อ๋อ
แค่ประกอบ
อืม
เดี๋ยว
ได้สิสวยแล้วแบบ อือหือ
เจ้าไม่กินเนี่ยไม่เจ้าคือเผ็ด เจ้าคือเผ็ดแต่ว่ารู้
อือหือ
โอ้ยสมมติแล้วทุกคน
หมูกรอบมัน
อืม
มันมีแม่แรงด้วยค่ะ
ส่วนที่มาได้เป็นท่านดูเขาเนาะ มันดูท่านดูเขาบ้านเขาตกตำหนิละบ้าน
อันนี้หมูสามชั้น
ตำหมูกรอบ อืมอร่อยมากเลย
อือหือ
มันคือว่ามาเขากล่อง
อือหือ
ไม่มีหมองเขา
เขากินนก
เบิ้งแต่มุมหน้ากล้องคำเดียว
โอ้โห
ตายนะก็ว่าเจ้าแค่
อุ้ยมันเจะหมดแล้วทุกจะหมดแล้วทุกคนจะหมดจะหมดแล้ว
จะเบิด
คาราดอไทย
อืม ต่ำปะเสียควางตัวนี้
แสบมาก
ตกไป
อ๋อ
ไปจำกินเมืองแสบ
หมู
เผ็ดว่ะอะไรกัน
ของถือไปแม่
เอาล่างเรากินด้วย
อืม
ตัวเลยนะ
โอ้
อืม
เอาเลี้ยงขนมเนี่ย โอ้ อ่าเลี้ยงขนมครับ
แต่ว่าเขา
โอเคทุกคนเบิดแล้วพากันกินสิเบิดแล้วนี่เล่มต่อกัน เดี๋ยวจะไปเล่มต่อ อืมแซ่บ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เนเด้อจ้านะคะ อาติแค่วโอเคนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ้าบ๊ายบายฝากไปด้วยนะคะตำข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกเด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ